กอดกันด้วยโอ้โหน่ารักจริงนะคะโตโน่หอบเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดณิชาพร้อมช็อตหวานให้ได้อมยิ้มกันเป็นอีกหนึ่งคู่ที่กองทัพแฟนคลับเนี่ยโอ้โหลุ้นหนักมากเลยทีเดียวละค่ะสำหรับณิชาณัฐนิชากับโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์แม้ทั้งคู่จะไม่หลุดปากออกมาว่าเป็นแฟนกันแต่มองตาแล้วรู้ใจค่ะภาพเหล่านี้ก็จะได้เห็นกันเรื่อยๆกับความหวานที่บอกได้เลยนะคะว่าเป็นคู่พี่น้องที่น่ารักจริงๆตกลงแล้วเนี่ยเขาก็ทำอะไรแฟนคลับก็ฟินตามไปหมดละค่ะล่าสุดถือเป็นวันคล้ายวันเกิดของนางเอกสาวเจ้าตัวก็ควงคุณแม่พี่ชายไปทำบุญเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตช่วงเย็นมีภาพหวานๆออกมาอวดแฟนๆด้วยนะคะเป็นภาพเค้กสุดพิเศษที่โตโน่นำไปมอบให้ที่บ้านรวมถึงซีนที่เขากอดกันด้วยโอ้โหยิ่งทำแฟนคลับเนี่ยฟินไปใหญ่เลยละค่ะยังไงทางทีมงานก็ต้องขออวยพรให้น้องณิชานั้นมีความสุขมากๆค่ะ